สวัสดีค่ะ วันนี้ วันนี้อยากจะมาสาธิต เรื่อง เอ่อทำไงให้หน้าเด็ก <laughs> ไม่ใช่ค่ะ ไม่ได้อวดว่าทำไงว่าตัวเองหน้าเด็ก เพียงแต่ว่าจะมาแนะนำวิธีทำให้หน้าเด็กแล้วกัน โดยการสาธิตทำท่าโยคะ หน้านะคะ โยทำไมบอกว่า ทำให้หน้าเด็ก เพราะว่าโยคะหน้าเนี่ยมันจะช่วยชะลอริ้วรอย ตรงนี้ ริ้วรอยตรงนี้นะคะ ตีนกาแล้วก็ร่องแก้มนั่นเองนะคะ ส่วน ส่วนหน้าเนี่ยก็จะกระชับไม่หย่อนคล้อยนะคะ ที่คนที่พอแก่ตัวมาตรงนี้จะหย่อนคล้อย และตรงนี้ก็จะหย่อนคล้อยนั่นเองนะคะ คอนะคะจะเป็นชั้นนะคะ ไม่ต้องไปร้อยใหม่ให้เปลืองเงินเลยค่ะ ถ้าคุณทำบริหาร ทุกวันประจำนะคะ แล้วทำไมถึงบอกว่า แอปเบลแล้วมันคล้ายทำท่าโยคะ เดี๋ยวลองดู นะคะอ่ะมาสาธิตกันก่อนนะคะ ท่าที่หนึ่งคือการดูดกระพุ้งแก้ม นะคะทำยังไง ให้ดูกระพุ้งแก้มให้ดี เน้นกระพุ้งแก้มก่อนท่าที่หนึ่ง การทำโยคะ ส่วนอื่นที่ไม่ได้กระทำ ส่วนอื่นที่ไม่ใช้ ตาทุกอย่างอย่าไปเก่ง ทำหน้าให้ปกติ โยคะจะปล่อยวาง ทำหน้าให้ปกติ ส่วนท่าก็คือคุณทำไปเลย คือท่าที่หนึ่งที่ทำไปแล้ว ท่าที่สอง ทำ ดูดปากนะคะ เราไม่เน้นกระพุ้งแก้มแล้ว ท่านี้สองท่านี้จะคล้ายกัน ท่าที่สาม อย่าหัวเราะนะคะ ตาไม่ต้องมาโตเผานะคะ ปกตินะคะ ท่าที่สี่จะทำเหมือนท่าที่หนึ่งค่ะ คือกระพุ้งแก้ม ท่าที่ห้า ทำพอประมาณนะคะ โอเค เราจะไม่พูดแล้วนะคะ เรารู้วิธีทำห้าท่าแล้วนะคะ เราจะทำแบบทีเดียวจบนะคะ โอเค เริ่ม เรียบร้อยแล้วท่าโยคะง่ายๆห้าท่านี้เองนะคะ ไม่ต้องอายนะคะ กระจกเราก็ส่องคนเดียว เนี่ยดูสิ อาย อายแต่ก็อยาก อยากเสนอสิ่งดีๆให้อะค่ะ แล้วทำไมบอกว่าการในแบลเนี่ยมันเหมือนท่าโยคะยังไง คุณสังเกตให้ดีๆนะคะ ว่ามันเหมือนยังไง เห็นไหม การที่เราทำตาโตแอบแบล ร่องรอยตีนกาตรงนี้ก็จะช่วยชะลอให้มันไม่มีริ้วรอยได้ไงคะส่วนปากจูคุณดูนะทำไมต้องปากจู เหมือนท่านี้ แต่เราไม่ทำเยอะเราทำแค่ น่ะเห็นไหมคะแต่ถ้าบริหารจะจู่มาก นะคะ จู่มากเนี่ยแหละค่ะ ท่าแบลก็เลยเหมือนท่า โยคะไปทางไปในตัว แล้วก็เรื่องมุมสวยๆของคุณนะคะถ่ายรูป โอเคค่ะและกำลังจะบอกแนะนำว่าดูท่าปกติในการถ่ายรูปนะคะ เห็นไหมคะว่าอะไรเกิดขึ้น โอ้โห ยิ้มนะคะ เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม และก็ ล่องลึกเห็นไหมคะ เนี่ยแหละค่ะ ประโยชน์ของทำการนำท่าแอปเปิลของเสา น่ารักที่กว่านี้เนี่ย มันมีประโยชน์อย่างนี้นี่เองอะค่ะ โอเค อย่าลืมนะคะ เช้าตื่นนอนทำห้าท่าง่ายๆ ก่อนนอน ก็ทำห้าท่านี้เหมือนกันค่ะ แล้วคุณก็จะมีก็ พอทำเสร็จก็ดียังไง มันช่วยกระชับสิคะ ตัวนี้เห็นไหมคะ หย่อนคล้อยไหม มาหย่อนคล้อยค่ะ เนี่ยปัญหาเรื่องหย่อนคล้อยตรงนี้ ปัญหาเรื่องหย่อนคล้อยตรงนี้ และปัญหาตรงนี้ ตรงนี้จะหมดไปค่ะ เรื่องจริงค่ะ ลองดู ไม่ต้องเสียเงินไปทำศัลยกรรมร้อยไหมเลย นี่เห็นไหม โยกกระชับจริงๆนะ อืม เห็นไหมแทนที่มันจะตึงมันก็ เดินเดือดขึ้นไป ฮะ เห็นปะคะ โอเค สาธิตแค่นี้ละ หมดที่จะพูดแล้วมั้ง ไม่มีอะไรละ บอกหมดละ นะคะ ลองทำดูนะคะ อย่าลืมทำท่าแอปแบล ก่อน ทุกครั้งแล้วคุณจะได้สิ่งดีๆกับการทำท่าแอปแบลค่ะ สวัสดีค่ะ